สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมออกมานอกสถานที่ คือมาดูอะไรกันนะ มาดูคนตกเบ็ดกันค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่น้ำเริ่มลดแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศของทุ่งที่เราจะมาดูคนตกเบ็ดกันค่ะว่าเขาตกแล้วได้เยอะขนาดไหน ว้าว ได้แล้ว ตัวไม่ใหญ่ไม่โต แต่ก็ติดได้แล้วหนึ่งตัว ก็เป็นการตกแบบธรรมชาตินะคะ เป็นท้องนาที่น้ำท่วมนะคะ ก็มีต้นข้าวก็เป็นสถานที่ที่ปลาชอบอยู่นะคะ ก็จะทำให้ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาหมอนะคะ ในการตกแต่ละครั้ง ก็อาจจะมีปลาช่อน ปลาตะเพียนบ้างเป็นบางครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการตกของเราว่าได้เยอะขนาดไหนกันค่ะ พูดใหญ่ บุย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 
ปุ๋ยอะไรไม่รู้ ตัวเล็กเขาจะควรล้ม
โอ้ย
หนักปะ
อ้าวแอบกินเหยื่อ ไวจริงๆ
ตัวเล็ก
ว้าว ตัวใหญ่ อ้าว ได้ตัวใหญ่แล้ว
แหมหยิบเศษไม้กูมา
เฮ้ยตืดเลยอะ
ถ้าเม็ดขึ้นอะตัวใหญ่
นี่เกือบไป
มาสามอันลูกอันอันเล็กๆมา เฮ้ยเฮ้ยกินเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งเลยวิ่งแรงๆหน่อย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเม็ดขึ้นเลย
อุ้ย โอ้ <laughs> ติดไข่นี่ ย่า
อีหยอดใกล้ๆก็ดี
ว้าว เริ่มตอนแล้วครับ เริ่มตอนแล้ว
เห็นลูกกระทุนหรือเปล่าพี่
เห็น
ก็จะจอด
พี่แป้น
ไม่ได้
ว้าว
ตัวยังเบลอเตอร์เลยนะ
ตัวใหญ่ๆ นี่ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ปลาหมอล้วน 100% อ้าว
อมมันอมอยู่ มันอมมันไม่ยอมละ
ตกน้ำเลย
มันไม่ยอมละ
ว้าวเอาแล้ว ตุบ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 
ลูกอะไรก็ไม่รู้เหยื่อโผล่หน่อย น่าเยอะป่ะป่าเนี่ย น่ากินเรือนดินเรือนเรือน ไม่ค่อยจะค้างฟัง ตัวเล็กมั้ง กินอย่างนี้คนล้ม พูดใหญ่ใหญ่ๆนะจะไม่มาไกล
มันอิ่มจุก
นะอืม
อันนี้รูด
เขาแบบรักมันดื้อดื้ออะ อืม มันลากยังไงก็ไม่รู้
พี่แป้น
เนี่ยตัวเล็กอย่างเงี้ยคนล้ม
เออ
ถ้าตัวใหญ่ๆมันจะดื้อไปเลยตัวเล็กๆก็ดัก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 อยู่นั่นแหละน่ารำคาญ
นบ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  นบนบ
ลุกแล้วก็ ไกล วาง ตรงนี้เป็นป้าอะไร
ว้าวว้าวนี่ตัวใหญ่มากๆเลย
ตัวขนาดนี้
ตัวใหญ่บึ้ม
เรื่อยตรงนี้